กี่ครั้งที่คุณพูดว่า ปีนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง แล้วจบลงที่การทำได้แค่ สาม วัน เราทุกคนเป็นค่ะ เราอยากตื่นเช้า อยากออกกำลังกาย อยากเก่งขึ้น แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งคือ เราพยายามจะเติมน้ำลงในแก้วที่มันล้นอยู่แล้ว ก่อนจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เชื่อไหมว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การเพิ่มอะไรเข้าไปเลย แต่มันคือการหยุดค่ะ วันนี้คือ Day หนึ่งของซีรีส์ เจ็ด วันที่ฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ และเราจะเริ่มจากการเคลียร์เสียงรบกวนในหัวออกให้หมด ก่อนจะเริ่มก้าวแรก ถ้าคุณพร้อมจะรีเซ็ตชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดไปงั้นๆ มาเริ่มกันค่ะ พวกเราวัยทำงานช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าๆเนี่ย ปัญหามันไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจนะ แต่เรายุ่งเกินไปต่างหาก ตื่นมาก็เช็คเมล เที่ยงก็ไถฟีดเห็นคนอื่นสำเร็จแล้วก็กดดันตัวเอง เย็นกลับมาก็เหนื่อยจนอยากนอนไถมือถือทิ้งเวลาไปเฉยๆ วนลูปอยู่แบบนี้ เราเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดเบราว์เซอร์ไว้ ห้าสิบ แท็บพร้อมกัน แล้วดันจะโหลดโปรแกรมใหม่ลงไปอีก มันก็ค้างสิคะ เพราะงั้นกฎเหล็กของ Day หนึ่งคือ หยุดทุกโปรเจกต์เปลี่ยนตัวเองไว้ก่อน อย่าเพิ่งซื้อรองเท้าวิ่ง อย่าเพิ่งสมัครคอร์สเรียน วันนี้เราจะทำแค่อย่างเดียวคือ เคลียร์หัวค่ะ วิธีที่ฉันใช้ประจำเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตมัน too much คือการทำ brain dump ค่ะ หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งหรือเปิดโน้ตใน iPad ก็ได้ เขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมาตอนนี้ ทุกอย่างจริง ๆ นะ งานที่ยังทำไม่เสร็จ คนที่พูดจาไม่ดีใส่เราเมื่อวานแล้วเรายังเคืองอยู่ ค่าประกันที่ต้องจ่ายเดือนหน้า หรือแม้แต่ความกังวลว่าปีนี้เราจะทำสำเร็จไหม เขียนจนกว่าคุณจะรู้สึกว่า เออ หมดแล้วว่ะ คุณจะเห็นเลยว่าที่เราเหนื่อยทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะงานเยอะอย่างเดียว แต่เพราะเราแบกทุกอย่างไว้ในสมองตลอดเวลา การเขียนออกมาคือการบอกสมองว่า โอเค ฉันบันทึกแกไว้แล้วนะ แกไม่ต้องเตือนฉันทุกๆ ห้า นาทีให้ฉันกังวลอีกต่อไป พอเห็นสิ่งที่เขียนออกมาแล้ว เชื่อไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในนั้นคือสิ่งที่คุณยังทำอะไรมันไม่ได้ในวินาทีนี้ วันนี้ฉันอยากให้คุณเลือก สาม อย่างที่หนักที่สุดในหัว แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองไม่คิดเรื่องนี้ เราไม่ได้หนีปัญหานะคะ แต่เราแค่กำลังจอดรถพักเครื่อง ถ้าคุณอยากเป็นคนใหม่ที่นิ่งและมีพลัง คุณต้องฝึก skill การช่างมันในเรื่องที่ยังไม่ถึงเวลาให้เป็นก่อน ขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้อาจจะฟังดูยากที่สุดสำหรับคนยุคนี้ คือการอยู่กับความเงียบ สิบ นาทีแบบไม่มีมือถือ ไม่ต้องนั่งสมาธิแบบลึกซึ้งก็ได้ แค่นั่งเฉยๆ จิบน้ำ หรือเดินไปมาในห้อง เพื่อให้สมองมันได้reboot ตัวเองจริง ๆ เชื่อไหม ในความเงียบนั้นแหละ ที่เราจะได้ยินเสียงตัวเองจริง ๆ ว่า เราต้องการอะไรกันแน่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ไม่ใช่เสียงที่สังคมบอกให้เราเป็น หรือเสียงที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียล มันอาจจะดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณต้องเคลียร์พื้นที่ให้ว่างก่อน ถึงจะสร้างตัวตนใหม่ลงไปได้ Mission ของคุณในคืนนี้ทำ Brain Dump เขียนทุกอย่างลงกระดาษ เลือก สาม เรื่องที่หนักที่สุด แล้วสั่งสมองให้หยุดพักเรื่องนี้ไว้ก่อน อยู่กับความเงียบ สิบ นาทีก่อนนอน ลองทำดูคืนนี้เลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้ใน Day สอง เราจะมาดูวิธีลบสิ่งที่ดูดพลังเราออกไปแบบถอนรากถอนโคน คุณจะตกใจเลยว่ามีกี่อย่างที่ขโมยพลังชีวิตเราไปทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัว มาเปลี่ยนตัวเองไปด้วยกันทีละก้าว เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ